สวัสดีค่ะ ในนามของบริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัด บริษัทได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2546 ด้วยทุนจดทะเบียน 2,115 ล้านบาท บนพื้นที่จัดตั้งโรงงาน 500 ไร่ ที่อยู่ของโรงงานนะคะ 237 หมู่ที่ 2 ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ การบริหารในระบบบริหารคุณภาพนะคะ บริษัทได้รับรองระบบคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน2018 มี HACCP มี GHP ฮาลาล มี Kosher แล้วก็มีได้รับใบรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ 3 เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายสีทอง น้ำตาลทรายขาว และน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ รวมไปถึงน้ำตาลเทกองที่ส่งออกต่างประเทศและในประเทศด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมวิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญก็ได้พบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนการบริหาร การจัดการโลจิสติกส์ ซึ่งสูงมากกว่าร้อยละ 10.83 ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการสูญเสียในการผลิต สาเหตุหนึ่งก็มาจากเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่ต้องใช้เวลาในการรอเป็นเวลานานทำให้การสูญเสียในภาพรวมเนี่ยมีมากกว่า 3.27% ต่อปี และการสูญเสียในกระบวนการผลิตเมื่อเทียบกับโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลอื่นๆในประเทศพบว่าสูงมากกว่า 10% หลังจากที่เราได้ร่วมวิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญ ก็ได้ทำโครงการทั้งหมด 4 โครงการ โครงการแรกก็คือการลดต้นทุนบริหารโลจิสติกส์จากการพัฒนาระบบ ERP S&OP แล้วก็ Dashboard 2 เป็นการปรับปรุงงานจัดซื้ออะไหล่ในการซ่อมแซมเครื่องจักร และอยู่ภายในกระบวนการผลิตน้ำตาลนะคะ รวมไปถึงสต็อกที่มีอยู่ให้เพียงพอต่อการใช้งาน ข้อ 3 นะคะ เพิ่มความสามารถในการจัดเก็บโดยการสร้างระบบคลังสินค้าอัตโนมัติในพื้นที่โรงงานนะ เช่นเป็นการจัดเก็บน้ำตาลแบบบรรจุกระสอบเป็นต้น ส่วนข้อที่ 4 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยระบบผลิตอัจฉริยะค่ะ แผนการพัฒนาการเข้าร่วมโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็จะมีเรื่องที่ 1 เป็นการลดการสูญเสียจากการรอคอยอะไหล่เพื่อการซ่อมในกระบวนการผลิต ข้อที่ 2 เป็นการลดการสูญเสียในการผลิตทั้งระบบ ข้อที่ 3 เป็นการลดต้นทุนบริหารลงมากกว่า 1% หรือคิดเป็นจำนวนเงิน 56 ล้านบาทต่อปี เมื่อเทียบกับยอดขายในปี 2567/68 ค่ะแล้วก็จะต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาอบรมและให้คำปรึกษาเชิงลึกในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมด้วยการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนประจำปีงบประมาณ 2568 จนสามารถทำให้บริษัทมองเห็นภาพว่าเราจะประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะขอบคุณมากค่ะ